บ้านผีสิงแห่งความลับ ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ มีเรื่องเล่าขานถึงคฤหาสน์ร้างเก่าแก่หลังหนึ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขา ทุกคนต่างเรียกมันว่าบ้านผีสิงแห่งความลับ เล่ากันว่าใครที่เข้าไปในนั้นจะไม่มีวันกลับออกมาเหมือนเดิม คืนหนึ่ง มนทิพย์ ภูผาวารี และชลธีกลุ่มเพื่อนสี่คนผู้กล้าหาญหรืออย่างน้อยก็พยายามกล้าหาญตัดสินใจท้าทายตำนาน พวกเขาเดินขึ้น เนินเขาไปทางคฤหาสน์ร้างด้วยไฟฉายในมือ หัวใจเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัว ประตูไม้เก่าแก่ส่งเสียงเอียดอาร์ตเมื่อพวกเขาผลักเข้าไป ภายในคฤหาสน์เต็มไปด้วยฝุ่นใยแมงมุม และเงาตะคุ่มจากเฟอร์นิเจอร์ที่ถูกคลุมด้วยผ้าขาว ชลธีผู้ช่างสังเกตเห็นกล่องไม้แกะสลักแปลกๆวางอยู่บนโต๊ะตัวหนึ่ง ทันใดนั้นเสียงคลืดคราดดังมาจากชั้นบนวารีสะดุ้งสุดตัว เกาะแขนภูผาแน่น เสียงอะไรน่ะ เธอถามด้วยเสียงสั่นเครือ ภูผาพยายามทำใจดีสู้เสือ คงเป็นแค่ลมพัดน่ะ เขากล่าวแต่แววตาของเขาก็ฉายแววความไม่แน่ใจ มนทิพย์ผู้กล้าหาญที่สุดในกลุ่ม ตัดสินใจนำทางพวกเขาเข้าไปลึกขึ้นในคฤหาสน์ขณะที่พวกเขากำลังเดินผ่านโถงทางเดินที่มืดมิด ประตูบานหนึ่งที่อยู่ด้านหลัง พวกเขาก็ปิดลงเองด้วยเสียงดัง ปัง พวกเขามาถึงห้องโถงใหญ่ที่มีหน้าต่างบานสูง แสงจันทร์ส่องลอดเข้ามาทำให้เกิดเงาเต้นระริกไปทั่วห้อง เงาเหล่านั้นดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้เอง ทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ชลธีผู้ไม่เคยหยุดนิ่ง สังเกตเห็นแสงประหลาดเรืองรองออกมาจากซอกผนัง เขาเดินเข้าไปใกล้ๆด้วยความอยากรู้ และพบว่ามันเป็นทางลับที่ซ่อนอยู่หลังชั้นหนังสือเก่าๆ ขณะที่ชลธีกำลังสำรวจทางลับวารี ก็กรีดร้องออกมาเสียงลมเย็นยะเยือกพัดผ่านเธอไป พร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ไม่มีใครได้ยิน นอกจากเธอ มนทิพย์รีบเข้าไปกอดปลอบเธอทันทีหลังจากสำรวจทางลับชลธีก็กลับมาพร้อมกับรอยยิ้ม เขาพบว่าเสียงประหลาดทั้งหมดเกิดจากกลไกเก่าๆ ที่ทำงานโดยลมและแสงจันทร์ที่ส่องผ่านช่องว่างต่างๆ ทำให้เกิดเงาและเสียงที่น่ากลัว แม้จะรู้ความจริง แต่คฤหาสน์ก็ยังคงความลึกลับและน่าขนลุกอยู่ดี พวกเขาทั้งสี่คนเดินออกจากคฤหาสน์ในยามเช้าตรู่ด้วยความโล่งอก แต่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงความพิเศษของสถานที่แห่งนี้ บางทีความลับบางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องถูกเปิดเผยทั้งหมด